ก่อนทำความสะอาดดูให้แน่ใจว่าคุณปิดเครื่องและถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้ว การทำความสะอาดนั้นง่ายมากและมีเพียง4ส่วนเท่านั้นที่ต้องดูแลเป็นประจำ โดยคุณสามารถถอดแต่ละส่วนออกมาล้างในน้ำร้อนแล้วค่อยประกอบกลับไปได้โดยใช้เวลาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ซึ่งก็คือ ถาดรับเศษขนมพร้อมกับที่ปัดซิลิโคน ที่กันกระเด็นสแตนเลสสตีล ตัวกรองพัดลม และสุดท้ายคือสายพานเคลือบเทฟลอน การถอดถาดรับเศษขนมก็ง่ายมาก เมื่อถอดออกมาแล้วให้เปิดน้ำร้อนล้างให้สะอาดแล้วเช็ดให้แห้งก่อนจะประกอบกลับเข้าที่ ให้หมั่นทำความสะอาดที่ปัดซิลิโคนตรงถาดรับเศษขนมบ่อยๆเพื่อให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ ให้ถอดตัวกันกระเด็นออกมาล้างหลังใช้งานเสร็จทุกวันด้วยการนำไปล้างในน้ำอุ่นจากก๊อก แล้วใช้ผ้าสะอาดเช็ดน้ำที่เกาะอยู่รวมทั้งเช็ดเศษขนมที่ติดอยู่ที่หัวฉีดออก หรือให้ถอดส่วนประกอบที่กันกระเด็นไปล้างในเครื่องล้างจานและเช็ดให้แห้งก่อนประกอบกลับคืน ให้ทำความสะอาดตัวกรองพัดลมสัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเนื่องจากตัวกรองที่อุดตันจะทำให้ทางเดินอากาศในเครื่องติดขัดและทำให้เครื่องร้อนเกินพิกัดรวมทั้งทำให้ส่วนผสมออกมาแข็งเกินไปด้วย อันหนึ่งแผงสั่งการเครื่องจะเตือนให้คุณทำความสะอาดตัวกรองพัดลมเป็นระยะระยะอยู่เสมอ ขณะที่ทำความสะอาดตัวสายพานนั้นให้ถอดสายพานออกจากเครื่องและนำไปวางบนพื้นผิวเรียบที่แห้งอย่างระมัดระวัง จากนั้นให้ใช้ผ้าชุบน้ำอุ่นหมาดๆค่อยๆเช็ดสายพานจนสะอาดสำหรับการทำความสะอาดอุปกรณ์ส่วนนี้ให้ดูตามความจำเป็นซึ่งอย่างน้อยก็ควรจะประมาณ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์เพื่อให้เครื่องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพที่สุด ท้ายสุดให้ใช้ผ้าชุบน้ำหมาดๆหมั่นเช็ดด้านนอกของเครื่องเพื่อให้สะอาดและดูดีสบายตาและอยู่ในสภาพดีเสมอ โปรดหมั่นศึกษาคู่มือใช้งานเกี่ยวกับวิธีการดูแลและบำรุงรักษาเครื่องทำแพนเค้กของคุณอย่างละเอียด